สวัสดีครับก็อีกหนึ่งคอนโดนะครับผมที่เลือกใช้บริการช่างสอนนะครับนี่ก็คอนโดอยู่ฝั่งขวามือนะครับผมนี่ฮะสูงๆใหญ่ๆเลยนะครับผม
ครับก็
นี่แล้วก็ขับรถเข้ามาแล้วนะครับผมก็เตรียมเข้าไปดูห้องอุปกรณ์ฟิตเนสนะครับนี่ก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับผม
เข้ามาส่องคอนโดกันนะครับ
นี่ก็ลงยกเครื่องมือเรียบร้อยนะครับนี่ก็เริ่ม นี่ครับผมก็เริ่มหรือถอด ทำการเปลี่ยนนะครับผมก็มีสายพาน2เส้นนะครับ นี่เป็นของ MATRIX นะครับผมนี่ก็เริ่มขั้นตอนในการถอดนะครับ นี่สายพานเก่านะครับดูสภาพสายพานเก่าก็ขาด รอยต่อหมดแล้วนะผมอันนี้เส้นที่1นะครับผม ก็เดี๋ยวมีเส้นที่2ให้ดูนะครับ นี่ก็กำลังใส่สายพานเส้น ใหม่เข้าไปนะครับนี่เส้นที่2นะครับสภาพก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ฮะ ก็ เครื่องก็ค่อนข้างที่จะ หนักมากนะครับอันนี้ก็ไหม้จนแบบติดกับ roller เลยนะครับผมแล้วทำให้ roller นะวิ่งแล้วมีเสียงดังนะครับ นี่ครับกำลังใช้ ฝอยขัด สนิมออกขัดขี้เหล็กออกนะครับ กำลังนี่ครับกำลังไล่ขัดออก ก็ ถอดนะครับผม สายพานก็ ใช้ไม่ได้แล้วนะครับผมแล้วก็กระดานก็เป็นรอยแล้วนะครับผม เพราะว่าเกิดจากสายพานนะครับชำรุด เยอะไปหน่อยนะครับ นี่ก็ฝุ่นนะครับดูนะครับโอ้โหแบบหนักมากนะครับผมนี่ฮะน่าจะไม่มีการ maintenance เลยนะครับผมในรอบแบบ ไม่รู้กี่ปีนะครับไม่ได้ทุกจากทางร้านฟิตเทคนะครับ นี่ครับขนาดโค้ดยังมองไม่เห็นเลยนะครับต้องเขี่ยๆออกนะครับเขี่ยรหัสโค้ดนะครับ โหหนักมากนะครับฝุ่น ทั้งสองตัวสภาพเดียวกันเลยนะครับผมฝุ่น แบบเป็นก้อนเลยนะครับผมในมอเตอร์นี่มองไม่เห็น ทองแดงเลยนะครับผมมีแต่ฝุ่นนะครับ นี่ก็ได้เป่ารอบที่1นะครับทำความสะอาดรอบที่1ออกไปแล้วก็ยังไม่ค่อยเอี่ยมนะครับ นี่ครับแล้วก็ ไล่เป่ารอบที่2อีกนะครับผม นี่ฮะดูฝุ่นด้านหลังเต็มเลยนะครับผมเพราะว่าใช้เครื่องดูดฝุ่นไม่ได้นะครับเพราะว่ามันอยู่ในมอเตอร์นะครับแล้วก็อยู่ใน ซอกในมุมของแผงวงจรเนี่ยตามซอกตามมุมเนี่ยถ้าเราใช้เครื่องดูดฝุ่นเนี่ยแหย่เข้าไปนะอาจจะไปทิ่มพวกอิเล็กทรอนิกส์หักได้นะครับ เราก็ใช้เครื่อง เป่าฝุ่นนะครับแต่เครื่องเป่าฝุ่นนี่แรงเทอร์โบใหญ่ไปแรงมากนะครับเดี๋ยวเป่า ถูกอิเล็กทรอนิกส์เสียหายได้นะครับ นี่ฮะก็จากการทำความสะอาดนะครับเป่าฝุ่นนะครับ ใช้แปรงปัดเป่าที่แผงวงจรเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ นี่ก็กำลัง test นะครับผมกำลัง test นะใส่เสร็จแล้วก็ test ตั้งระบบว่าสายพานเนี่ยมีการสลิปไหมนะครับวิ่งแล้วมี สะดุดไหมอะไรนะครับก็ลอง test นะครับช่างสอนก็กำลัง test กันนะครับ test ตัวที่1นะครับนี่ตัวที่2ก็กำลังจะไล่ test ไล่ตั้งระบบใหม่หมดเลยนะครับ ผลงานของช่างสอนนี่ค่อนข้างที่เยอะมากนะครับผมติดตามในช่อง YouTube ได้นะครับ ทั้งซ่อมทั้งขายทั้งแนะนำทั้ง present นะครับโอ้เยอะมากนะครับผมก็ประสบการณ์จากมืออาชีพจริง ๆ นะครับ บางครั้งก็ไม่ลงนะซ่อมเยอะมากนะครับผม การันตีให้ 2 ปีนะครับ ขาดย่นเปลี่ยนใหม่ทันทีเลยนะครับ นี่ครับก็ test